สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศโดยเฉพาะการเมืองในสหรัฐอเมริกา ล่าสุดนั้นสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐซึ่งมีพรรคเดโมแครตครองเสียงข้างมากได้มีการลงมตินะครับสองร้อยสามสิบสองเสียงต่อหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดเสียงนะครับ กรณีที่ ตอนนี้เนี่ยปรากฏว่านายโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะครับได้ไปยุยงปลุกปั่นให้มีผู้ชุมนุมแล้วบุกเข้าไปในอาคารรัฐสภาดังนั้นเนี่ยก็เลยมีการลงมติเพื่อที่จะดำเนินการในการถอดถอนโดนัลด์ทรัมป์พ้นจากตำแหน่งประธานาธิบดีและนี่กลายเป็นประธานาธิบดีคนแรกของสหรัฐอเมริกาในประวัติศาสตร์นะครับที่ถูกถอดถอนถึงสองครั้งตามข้อกล่าวหาที่บอกว่าไปยุยงก่อให้เกิดการกบฏนะครับ เรื่องดังกล่าวเนี่ยนะครับก็ ถ้า การลงมตินี้เนี่ยนะครับเสร็จเร็วเป็นพิเศษก็อาจจะทำให้โดนัลด์ทรัมป์นั้นพ้นจากเก้าอี้ก่อนสิ้นวาระการดำรงตำแหน่งสี่ปีโดยที่ทางด้านโจไบเดนนั้นเนี่ยจะสาบานตนเข้ารับตำแหน่งในวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับซึ่งแน่นอนครับเรื่องดังกล่าวนั้นก็ต้องบอกว่าสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐนั้นผ่านบทบัญญัติการถอดถอนตามข้อกล่าวหาอย่างเป็นทางการว่าโดนัลด์ทรัมป์นั้นไปยุยงปลุกปั่น ก่อการกบฏโดยมุ่งเน้นไปที่คำปราศัยปลุกปั่นของเขาที่พูดกับบรรดาผู้สนับสนุนหลายพันคน ก่อนที่บรรดาฝูงชนเหล่านี้ได้บุกไปจู่โจมและก็อาละวาดไปทั่วอาคารรัฐสภาก่อให้เกิดการเสียหายและมีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับ ซึ่ง เรื่องดังกล่าวนี้เนี่ยนะครับก็ปรากฏว่า การอภิปราย ของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะครับก่อนหน้านี้ก็ไปปลุกปั่นให้บรรดาผู้ชุมนุมนั้นเนี่ยนะครับเกิดการลุกฮือด้วยการตอกย้ำกล่าวหาว่ามีการโกงการเลือกตั้งอย่างมโหฬารนะครับนั่นแหละก็เลยเป็นเหตุให้มีการอภิปรายพิจารณาถอดถอนนายโดนัลด์ทรัมป์เกิดขึ้นท่ามกลางในอาคารรัฐสภานั้นก็เต็มไปด้วยกองกำลังพิทักษ์มาตุภูมิจำนวนมากและก็ มีการเข้าไปประจำการนะครับเพื่อที่จะไม่ให้เกิดเหตุซ้ำรอยเหตุการณ์วันที่หกมกราคมที่ผ่านมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่ง ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับเขาบอกว่า กรณีที่มีการเสนอให้มีการถอดถอนผู้นำสหรัฐนั้นมันเกิดขึ้นมาสามครั้งครั้งล่าสุดก็คือนายโดนัลด์ทรัมป์นั่นแหละปี สองพันสิบเก้า แต่ว่าท้ายที่สุดก็รอดพ้นกันมาได้ก่อนหน้านั้นก็คือปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ก็คือบิลคลินตัน แล้วก็มีหนึ่งปี หนึ่งพันแปดร้อยห หกสิบแปด แอนดรูว์จอห์นสันเคยถูกถอดถอนโดยสภาผู้แทนราษฎรแต่ว่าวุฒิสภาก็ลงมติให้พ้นผิดจากทุกข้อกล่าวหาโดนัลด์ทรัมป์นั้นเนี่ยนะครับครั้งนี้ก็เลยกลายเป็นคนแรกในประวัติศาสตร์ที่ถูกถอดถอนซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าเวลานี้สหรัฐอเมริกานั้นกำลังเผชิญกับเรื่องของ ความยากลำบากทางการเมืองพอสมควรหลังจากที่นายโดนัลด์ทรัมป์นั้นไม่ยอมแพ้นะครับพยายามที่จะไม่ให้โจไบเดนนั้นขึ้นรับตำแหน่งประธานาธิบดีคนต่อไปล่าสุดนั้นเนี่ยถึงกับมีการออกประกาศภาวะฉุกเฉินในกรุงวอชิงตันดีซีนะครับ นอกจากนี้เอง เรื่องของการที่โจไบเดนนั้นจะสาบานตนขึ้นรับตำแหน่งในวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางด้านหน่วยงาน เอฟ บี ไอ เนี่ยนะครับได้ออกมาเตือนว่าบรรดาเมืองหลักเนี่ยนะครับทั้ง ห้าสิบ รัฐของสหรัฐอเมริกานั้นอาจจะมีการออกมาก่อม็อบหรือว่าออกมาชุมนุมประท้วงถึงขั้นอาจจะก่อการจลาจลจากผู้ที่ให้การสนับสนุนนายโดนัลด์ทรัมป์เรื่องราวเหล่านี้เนี่ยครับตอนนี้ถูกจับตามองจากทั่วทั้งโลกนะครับว่าการเปลี่ยนผ่านผู้นำของสหรัฐอเมริกาในครั้งนี้จะเป็นไปในทิศทางไหนจะราบรื่นหรือไม่เพราะว่าถ้านายโดนัลด์ทรัมป์นั้นยังไม่ยอมแพ้โอกาสที่จะเกิดการจลาจลครั้งใหญ่ในสหรัฐอเมริกาก็มีสูงเช่นเดียวกันครับ